โอเค สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Angun Game TV นะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก่อนนะ โอเคนะคะ ก็จะมา เล่นต่อกับ part EP ที่ 3 นะคะ เอาชีวิตรอดในเมืองใหญ่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้องุ่นด้วยนะคะ ก็มาต่อกันเลยดีกว่า กันเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ <coughs> เจ้าม้ามาทำอะไรแถวนี้ อะไรเนี่ย ลดค่าเช่าที่พัก1เท่าเหลือเพียง64มรกต ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้องุ่นกดผิดน่ะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็ รีบก่อนหมดโปรโมชั่น ฮะ มีโปรโมชั่นด้วยเหรอ น่าจะเป็นโปรโมชั่นสงกรานต์นะ ว้า แย่จุง ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อ EP ที่แล้ว คุณ พี่บอกว่า มีอะไรจะบอกใช่ไหม แต่ว่า เขาให้เพียงแค่มรกตมา5แต่เขายังไม่ได้บอกเรื่องที่เขาจะบอกเราเลย โอเค ไปเร็ว โอ้ย <coughs> คุณพี่คะ ว่าไงจ๊ะ มีอะไรให้พี่ช่วยเหรอ พอดีว่าเมื่อ EP ที่แล้วนะคะ คุณพี่จำได้หรือไม่คะว่า คุณพี่บอกว่าจะบอกอะไรบางอย่างกับหนู แต่ว่าคุณพี่ให้เพียงแค่เงินมา อ้อ พี่ลืมไปเลยน่ะ ฟังนะ พอดีว่าน่ะ ใต้สระน้ำน่ะ มันมีมรกตอยู่ ริมสระ ด้านมุมนะคะ ด้านมุมนะ ก็ ลองไปขุดดูนะ เอาที่ขุดลุงเอ้ยไม่ใช่ เอาที่ขุดพี่ไปนะ เรียกว่าแก่เกินไว้ละ จะเรียกลุงแล้วนะ โอเค รีบไปรีบมานะ เดี๋ยวตำรวจจะมา ฮะ จะให้หนูเนี่ยนะคะ ไปขุดมรกต ใต้สระน้ำ หนูอยากมีเงินใช้ไม่ใช่เหรอ อยากจะสร้างบ้านส่งเสริมตัวเองไม่ใช่เหรอ ก็จริงค่ะแต่หนู อันนั้นเขาเรียกว่าขโมยไม่ใช่เหรอคะ ไม่จ้ะไม่จ้ะอันนั้นมันเป็นของลุงเอง อ๋อค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะได้มีเงินใช้แล้วเหรอเนี่ย เป็นอะไรที่ดีเยี่ยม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 ไปเลย
ไม่แน่ใจนะคะว่านี่ใช่คนหรือเปล่านึกว่าเป็นนกค่ะ
สระน้ำเหรอ ตอนมุมด้านล่างเหรอ โอเค ไปดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันกระตุกจุง frame rate ตกเลย <coughs> มุมล่างเหรอ น่าจะตรงนี้นะ ขุดเลยดีกว่า ว้าว นี่ไง โอ้โห ขุดยากเป็นบ้าเลย
นะคะ
มันมี2บล็อกเหรอ
เป็นเกียรติเพราะว่าบอกเลยว่าปีที่แล้วได้มีโอกาสดูแล้วทำเอาไว้ดีมากคือพี่ๆทุกคนดูมีความสุขเป็นการฝากความสุขจริงๆแล้วคือพอปีนี้เจ้าโอ๋ก็เข้ามาพอดีเราก็ได้มีส่วนร่วมก็คือรู้สึกดีใจ
โอ้ยหายใจไม่ออกเลย ว่ายน้ำก็ไม่ค่อยจะเก่งด้วยสิ มันมีอีกบล็อกนึงนี่นา
คือไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้มาเป็นส่วนหนึ่ง
ขุดผิดแล้วเรา
เท้าอยู่เลยนะคะแต่งหน้าผมสวยๆแล้วก็แต่งกายเป็นแบบโบฮีเมียนนะคะมีแบบว่าตุ้มหูยาวๆนะคะมีสร้อย
ลงไปเอามรกตดีกว่า เยี่ยมเลย ว้าว ได้มาแล้ว งั้นขอแปลเลยดีกว่านะ 18เองเหรอ โอ้ อะไรที่ดีมากเลย เอาไปฝากธนาคารดีกว่า
location ที่เรามาถ่ายทำในวันนี้เนี่ยนะคะก็คือจังหวัดสระบุรีค่ะ ท่ามกลางทุ่งหญ้าเลยค่ะ
ว้าวมีถือแล้ว
ที่ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้ายังไงอย่างนั้นเลยแต่ว่า
งั้นเราไปซื้อเช่าตึกเลยดีกว่า
ซึ่งทำให้เราได้เห็นเลยนะคะว่าเมืองไทยของเราเนี่ยมีหลาย location ที่สวยงามมาก ค่ะแรกที่เรามากันนะคะต้องบอกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นการนั่งรถอีแตนครั้งแรกค่ะนั่งรถอีแตนแล้วก็มีกองฟางนะคะแบบว่าเยอะมาก
คุณพี่คะอ๋อได้มาแล้วเหรอ ลุงให้นะอ่ะเรียกลุงดีกว่านะ ลุงมีอีกเคล็ดลับหนึ่ง ลุงเคยซ่อนเพชรไว้ตรงกล่องล่าง ห่างออกมา1บล็อกนะ ใกล้ เอ้ย ติดกับ1บล็อกเลย โอเคนะ ไปขุดออกมาทีนะ พอดีว่า
ก็ไม่ทันเท่าไหร่นะคะแต่ได้แล้ว ก็สนุกมาก
ลุงน่ะ อยากให้หนูมีอะไรที่ดีกว่านี้น่ะเข้าใจ
เราก็
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ทำไมลุงใจดีจุงเบยแต่เรายังจะไม่ไปขุดนะ ว้าวเพชรสวยจุง
เพลงซ้อมตัว
ไปเช่าธนาคารเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหมดโปรโมชั่นซะก่อน
รถไถก็มีนะคะแล้วก็ดอกข้าวเล็กน้อยแต่คือทุกอย่างมันดี
<coughs>
เป็นที่งดงามมากนะคะแม้ว่าผมจะยุ่งแต่ก็ทุกคน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมเรานะคะ พอดีว่ามีห้องเหลือไหมคะ อ๋อ ยังมี3ห้องเหลือสุดท้ายค่ะ ก่อนหมดโปรโมชั่นนะคะ คือ14มรกตค่ะ โยนมาได้เลยค่ะ มันจะให้โยนไปยังไงเนี่ย งั้นขอขุดได้ไหมอ่ะ
ซ้ายตาเห็นแล้ว
จะขุดเหรอคะ
ใช่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
มีแต่เราสองคน
เราก็ทิ้งให้เขาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็คงจะมาเก็บเอง ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ เลือกห้องได้เลยนะคะ มี3ห้องสุดท้ายค่ะ ค่ะ ว้าว ได้เข้ามาแล้ว เราจะห้องไหนดีเนาะ
ความสนุกสนานของพวกเราทำให้แบบเย็นฉ่ำกันมาก
งั้นเราเอาห้องนี้ดีกว่า มีเค้กให้ด้วย มาดูกล่องกัน ว้าว มีอาหารให้ด้วย โอ้โห มีบล็อกเพชร My God เราคงไม่ต้องไปขุดแล้วสินะ โอ้โห ทำชุดได้เลยนะเนี่ย <coughs> อะไรมันจะดีอย่างนี้ งั้นเราขอ ทำอะไรดีเนาะ มาดูสัดส่วนเราดีกว่าว่าเรามีอะไร
ทำหลายๆอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเต้นการ acting ต่างๆเนี่ยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสามอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยทีเดียว
เรา โอ้โห ดูรองเท้าเราสิ เนาะเก่าแย่แล้ว ว้าว ดูดีขึ้นเยอะ อยากได้กางเกงมากจุง
มีความสุขและก็สนุกมากๆเลยค่ะอยากส่งความสุขไปให้ทุกคนจริงๆ
เราทุกคนตั้งใจเต็มที่เพื่อคุณผู้ชมครับ
ลองติดตามกันเพราะว่าบรรยากาศก็แปลกนะคะแบบแปลกแบบสวยๆท่ามกลางขุนเขาแล้วก็การแต่งกายก็
สวยดี
แปลกแล้วก็แซ่บขนาดนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องชอบแน่นอนฝากติดตามฝากความสุขให้กับด้วยนะคะ
ไปเก็บไว้ใน นี่ดีกว่านะ ว้าว มีให้ดูด้วยนะเนี่ย มืดหรือยังเนาะ
เบื้องหน้ากันสาวๆ
นอนเลยดีกว่า
ก็ร้องไม่แพ้เราเลย
เตียงก็นุ่มสบายมาก
คือช่องถ่ายที่สระบุรี
ๆอยากจะนอนต่อ
เป็นพื้นที่ที่เราแค่ขับรถผ่านไปเที่ยวที่อื่นเอาเข้าจริง
ไปขุดเพชรดีกว่า
กลายเป็นว่ามีหลายจุดที่วิวก็ดีบรรยากาศก็ดี
หมายถึงว่าภาพเก็บความทรงจำได้
สวยอยู่นะ
ติดกับกล่อง
นิดนึง
ด้านซ้ายใช่ไหม ได้สิ
ไปทะเล
เราเป็นคนเลวหรือเปล่า ต้องไปขุดที่ธนาคาร อ๋อใช่สิมันเป็นของคุณลุงเขาเขาเคยฝังเอาไว้นี่นะ งั้นเราก็คงไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม
ที่มีอยู่นะครับแต่มีอะไรแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
เยอะแยะมากมาย
โอเค ขุดเลยดีกว่าไหม เยี่ยมเลย ออกปฏิบัติการมันเป็นของคุณลุงเขา คงไม่มีใครเห็นใช่ไหม โอ้นี่ไงนี่ไง เจอแล้วฉันเจอแล้วโอ้โหเยอะเป็นบ้าเลย เราเหมือนโจรเลยนะต้องมาทำแบบเนี้ย มันไม่ดีใช่ไหม ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เราต้องออกไปทางไหนนี่ ได้มาแล้วไป ให้คุณลุงดูดีกว่า ว่าเราเป็นคนที่เก่งมากถึงทำได้ขนาดนี้ คุณลุงคะหนูได้แล้วค่ะอ้อดีมากเลยนะตำรวจไม่จับหนูหรอกเพราะว่ามันเป็นสมบัติของลุงที่เก่าแก่มานานแล้วนะ สามารถเอาไปได้เลยนะอ๋อขอบคุณมากค่ะเอาหนูว่าไงเหรอคะ ลุงจะให้5 เอเมอรัลด์นะ ถือว่าเป็นการ พอดีว่า ลุงก็เห็นใจหนูนะ เอาไปเลย5มรกตโอ้ขอบคุณมากค่ะ ทำไมมีแต่คนใจดีกับเราเนาะ เงินเราก็ไม่มีแล้วที่มีแต่เพชร โอ้ไม่นะแย่มากเลย เราต้องเข้าไปฝันจริงๆเหรอ ไม่ดีกว่า ว้าวนี่ก็มีของนี่ เก็บเลย ว้าว <coughs> แจ่มมากมาก ไปทำงานหาเงินดีกว่า เราก็ต้องเอาเงินมาจ่ายเขาเรื่อยๆสินะ เพราะเราเช่า หาคุณลุงดีกว่า ทำงานเลยดีกว่า คุณลุงคะวันนี้หนูมาทำงานแล้วนะอ้อดีมากดีมากหนู อันนี้ก็เป็นเนื้อใน part ที่ก่อนๆนะ มาเผากันเลยดีกว่า คุณลุงคะหนูขอตังค์เลยได้ไหม โอ้ แล้วแต่ตามสบายหนู แต่ว่าอย่าลืมมาเผาต่อด้วยนะ จ้า
ช่วงที่แล้วได้จัดให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะคะสำหรับเบื้องหลังสภาพร่างของกลุ่มที่เขาเข้าป่าเมืองแกะสระบุรี
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวรอบนี้พามาดูแก๊งทะเลแก๊ง
ทำไมเราช่างกล้าขอเงินลุงเขามาเนี่ย
คือทางทีมงาน
ไม่นะ
เรานะครับว่า ออกมาแฉตัวเองนะครับ
ทำไมเราเป็นคนแบบนี้
ร้านเนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้าง
มีคนช่วยเราจนเราเหินเออเราเหินเลยเหรอ
นะฮะ
นะ
ไม่นะ เราเป็นอะไร เราไม่ได้ทำตามที่เขาบอกเลย
นี่คือเป็นการมาเที่ยวเกาะล้านครั้งแรกของผมครับ
เงินเราก็เพิ่มเรื่อยๆนี้นะ
มากนะฮะกิจกรรมที่เคยทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ adventure มากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดำน้ำ
โอ้
จากเรือมาสูงๆเนาะ
งั้นขอสะอาดนะ
เพิ่งผ่านได้ติ่งมานะครับก่อนที่มาอัดเนี่ยเพิ่งผ่านวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ว่า ก็ต้องมาถ้าไม่มาเนี่ยมันก็ไม่ครบ3หนุ่ม
5 4 3 2 ไป
ตอนแรกผมก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็เกรงมากผมคิดว่าพี่แป๋วเนี่ยโหจะต้องเป็นแบบลุคเจ๊ไงแบบคุณนายอย่างเงี้ยโอ้โหยิงๆเลยเงี้ยแบบรุ่นใหญ่
นี่ไปไหนพี่แป๋ว ไปไหนเนี่ย
ไปหาของกิน ร้านอาหารเขาบอกว่าเซเลบมา เซเลบต้องหลบรถนะคะเนี่ย
ต้องเดินด้วยเหรอเซเลบ
ก็นั่นน่ะสิดูสิเซเลบของคิว ไม่เข้าใจเลยว่าพิธีเคยทำอะไรมาลำบาก
แต่จริงๆน่ารักมากนะผมก็เลยโอ้โหความประทับใจมาก
ห้องเราก็ดูดีนะ
ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าถือว่ายังเป็น
เรามาขุด
น้องใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับเจอกับพี่ๆพิธีกรหลายคนมากนะครับ
ดีกว่า ไม่เดี๋ยวก่อน ห้องเราเราก็ต้องทำได้สิ
นะครับ
ค่อนข้างไม่มีลมออกเลย
ว่า พี่ๆเป็นกันเองมาก คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ทำอะไรแปลกๆแบบไหน
อ่ะโอเคมี
อาจจะแบบว่าถ่ายเก็บภาพบรรยากาศอะไรอย่างนี้ปรากฏว่า
ที่ ระบายอากาศและ เย็นขึ้นเยอะเลย
แอ๋วเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เหลือก็จะเป็นแบบน้องๆผู้ชายหมดเลย
มาตรวจสอบห้องอื่นดีกว่านะ
แอบเขินเหมือนกันอ่ะแล้วเราก็อยู่ในชุดว่ายน้ำไงเราก็เดินตามต้องเดินผ่านน้องเราก็เกรงใจ
ว้าว ว้าว ก็มีเหมือนเรานี่นา
เดี๋ยวน้องจะอ้วกอย่างเงี้ย
ในทะเลครับมันก็จะมีเปลือกหอยที่ค่อนข้างใหญ่เดินไปถึงปุ๊บเฮ้ยใครครับผมจับผมล็อกคอ
น่าซื้อจุง ช่างมันเถอะ
เปลือกหอยแบบ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็
ทั้งที่เรือติมเลย
จบไปเพียงเท่านี้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เล่นเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็อย่าซีเรียสกันแล้วกันก็โอเค สวัสดีค่ะ ไว้เจอกัน part หน้านะ
อะไรพูดโอ้โหต้องบอกเลยว่า